สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อ สิบถึงสิบหก นะครับเป็นเรื่องแท่นบูชาในรูปแบบใหม่ พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเรามีแท่นบูชาแท่นหนึ่งและคนที่ปฏิบัติในเต็นท์นั้นไม่มีสิทธิ์จะรับประทานของจากแท่นนั้นได้ และร่างของสัตว์เหล่านั้นที่มหาปุโรหิตได้เอาเลือดเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปเขาเคยเอาไปเผาเสียนอกค่าย เหตุฉะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงทนทุกข์ทรมานภายนอกประตูนครเช่นกัน เพื่อทรงชำระประชาชนให้บริสุทธิ์ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายออกไปหาพระองค์ภายนอกค่ายนั้น และยอมรับคำดูหมิ่นเหยียดหยามเพื่อพระองค์เพราะว่าที่นี่เราไม่มีนครที่ถาวรแต่เราแสวงหานครที่มีในภายหน้าเหตุฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไปโดยทางพระองค์นั้นคือคำกล่าวยอมรับเชื่อพระนามของพระองค์จงอย่าละเลยที่จะกระทำการดีและจงแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกันเพราะเครื่องบูชาอย่างนั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าในตอนแรกได้พูดถึงพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแท่นบูชาพระคัมภีร์บอกในข้อที่สิบบอกว่าเรามีแท่นบูชาแท่นหนึ่งและแท่นบูชาที่นี้ก็คือพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นแท่นที่ทำด้วยหินหรือทองคำเป็นแท่นบูชาที่ไม่ได้มีอยู่ในพระวิหารแต่เป็นการทรงไถ่ของพระองค์บนกางเขนพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นทั้งเครื่องบูชาเป็นทั้งมหาปุโรหิตเป็นทั้งสถานที่เผาบูชานั่นคือพระลักษณะจากพระคัมภีร์ฮีบรูพระองค์ทรงเป็นเบ็ดเสร็จที่พระองค์เองปกติแล้วเครื่องบูชาหลายประเภทนะครับปุโรหิตสามารถจะทานสิ่งเหล่านั้นได้เมื่อทานในเต็นท์นัดพบของพระเจ้าแต่มีเครื่องบูชาหนึ่งนะที่ไม่สามารถทานได้เลยก็คือเครื่องบูชาที่ปุโรหิตได้เอาไปเพื่อประชาชนทั้งหมด สิ่งเหล่านั้นทำไม่ได้ต้องเอาไปเผานอกค่ายเท่านั้นและพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นแท่นบูชานั้น คนที่เชื่อสามารถรับส่วนจากแท่นบูชาทั้งหมดเพราะพระองค์เองรับหมดแล้วเราสามารถรับพระพรจากแท่นบูชาของพระเจ้าได้ไม่ใช่เพียงแต่ความรอดพ้นจากความบาปรับพลังเรี่ยวแรงฤทธิ์เดชจากพระเจ้าได้จากการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ตายไถ่บาปเราบนไม้กางเขนนั่นคือประการที่หนึ่งครับอันที่สองพระคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างแก่เราในข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงออกไปนอกค่ายตอนนี้กำลังพูดเปรียบเทียบการที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงถูกดูหมิ่น แน่นอนเราได้รับพระพรจากพระองค์เหมือนกับที่แท่นบูชานั้นรับประทานเนื้อนั้นได้แต่ว่าพระองค์ต้องการให้เราเองนั้นเป็นแบบนี้ครับคือออกไปนอกค่ายยอมทนทุกข์ทรมานไปสถานที่อับอายอย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกพระเยซูคริสต์ยอมอับอายเพื่อเราเราก็ต้องยอมอับอายเพื่อพระองค์พระองค์ออกไปนอกค่ายเพื่อพวกเราเราต้องออกไปนอกค่ายเพื่อคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้คนได้ได้รู้จักพระเจ้า หลายครั้งคริสตจักรของพระเจ้าเรามีความสุขอยู่กับภายในจนเราลืมไปว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาแค่เชื่อพระเจ้าเท่านั้นแต่เราต้องออกไปครับนำคนมารู้จักพระเจ้าออกไปนอกค่ายนำให้คนมารู้จักพระเจ้าด้วย อันที่สามครับพระคริสต์ทรงให้เราเป็นเครื่องบูชา พระองค์ทรงให้เราเป็นเครื่องบูชาพระองค์เป็นเครื่องบูชาบนแท่นบูชา พระองค์เป็นแบบอย่างกับเราและพระองค์ต้องการให้เราเป็นเครื่องบูชาและเครื่องบูชาในที่นี้คืออะไรบ้าง นะครับในข้อที่สิบห้าได้พูดถึงตอนนี้ เราถวายเครื่องบูชากับพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเสมอด้วยริมฝีปากของเราเราสามารถมีชีวิตที่เต็มด้วยความดี ให้คนอื่นเห็นพระเจ้าในเราและในข้อสิบหกก็คือการที่เราเองนั้นแบ่งปันกันและกัน นะครับทำสิ่งที่ดีแบ่งปันกันและกันนั่นเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าต้องการ การถวายสรรเสริญชีวิตที่ทำความดีและแบ่งปันกันและกันดังนั้นเองวันนี้เนี่ยนะครับแท่นบูชารูปแบบใหม่ ไม่ใช่คือเรื่องพิธีรีตรองพระเจ้าไม่ได้เน้นเรื่องพิธีรีตรองทางศาสนาแต่พระองค์ทรงเน้นชีวิตที่จะรับพระพรจากพระองค์เพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ตายบนไม้กางเขนไถ่บาปเราแล้ว อันที่สองพระองค์ทรงเน้นชีวิตที่เป็นแบบอย่างและเราเองจะต้องยอมลำบากเพื่อพระองค์เจ้า และอันที่สามก็คือพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาและต้องการให้เราเป็นเครื่องบูชานั้นโดยการสรรเสริญพระองค์โดยมีชีวิตที่ทำความดีและแบ่งปันกันและกัน ขอให้เราเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัยครับอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าข้าหลายขอบคุณพระองค์เจ้าที่ พระองค์ได้ลงมาลบล้างระบบเก่าๆที่จะต้องใช้เลือดเนื้อ จริงๆมาบูชา แต่พระองค์ได้ทรงยอมเป็นเครื่องบูชาบนแท่นพระองค์เจ้าข้าและเพื่อเราสามารถจะรับพระพร จากพระองค์เจ้า ได้มากมายขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานชีวิตนิรันดร์และพระพรในโลกนี้กับข้าพระองค์หลายแต่ขณะเดียวกันขอพระองค์เจ้าให้ข้าพหลายนั้นเข้าใจว่าพระองค์ทนทุกข์เพื่อข้าพระองค์หลายโปรดให้ข้าพหลายยอมอดทนฝ่าฟันไปกับพระองค์ด้วย เพื่อข้าพหลายจะมีชีวิตที่สรรเสริญ ทำความดีและแบ่งปันให้กับคนอื่นเป็นเครื่องบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัยอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพอดครับ